สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สิ่งที่ผมนะได้ทำคลิปอย่างต่อเนื่องมานะครับประมาณนะจะครบ 4 ปีแล้วนะตั้งแต่ช่วงปี 2018 นะครับที่ทำคลิปเรื่องของ การวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เตือนนะด้วยความไม่ประมาทนะเตือนเพื่อทุกท่านเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยทั้งตนเองและครอบครัวนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับส่วนตัวยังมองเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับอย่าเพิ่ง ดีอกดีใจนะว่ามันจะจบแล้วนะในปีหน้านะ2022 หรือ 2023 นะโดยส่วนตัวยังเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ยังคงมีต่อเนื่องต่อไปนะครับมันกำลังใจที่เข้มแข็งเท่านั้นนะครับที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะในวิกฤตอนาคตได้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อมองจาก fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานมันมีเหตุปัจจัยนะมันมีความเป็นไปได้มันมีศักยภาพของเหตุปัจจัยพื้นฐานที่รออยู่ที่เป็นไปได้ เมื่อมองทางเทคนิคนะการครบรอบของ cycle วงรอบวัฏจักรหลายวงนะ super cycle นะคลื่นตัว K wave นะ การครบรอบของวงรอบวัฏจักรใหญ่100ปีนะครับ Great Reset นะครับ แล้วก็ cycle วงรอบของเงินฝืดเงินเฟ้อนะซึ่งมันจะมาบรรจบกันนะในช่วงประมาณ3ปีนี้นะครับ2021 2022 2023ทำให้ผมเนี่ยนะเร่งเตือนตั้งแต่นะช่วงปี 2021 นะตั้งแต่กลางปี 2021 เป็นต้นไปนะว่าทุกท่านอย่าประมาทนะครับนะตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทให้เตรียมตัว นะอย่าประมาทนะเตรียมตัว หาที่ปลอดภัยนะกระจายทรัพย์สินเอาไว้เพราะว่าวงรอบมันจะไปบรรจบกันนะถ้าไม่ปี 2021 ก็ 2022 คือปีหน้า หรือยังช้าสุด 2023 นะครับถ้าพ้น 2023 ไปแล้วนะไม่เกิดนะก็อาจจะคิดว่ามันถูก เรียกว่า delay นะยืดออกไปนะครับแต่ถ้ามันจะเกิดในช่วงประมาณ 3 ปีนี้นะครับทางด้านเทคนิคนะฮะ fundamental มีเหตุปัจจัยพื้นฐานศักยภาพความเป็นไปได้ที่จะเกิดรออยู่ เทคนิคข้อมูลเชิงสถิติ cycle นะบอกถึงการซ้ำของคาบวัฏจักรนะรออยู่ในช่วง 3 ปีนะครับ2021 2022 2023 ตอนนี้ก็คือสิ้น 2021 แล้วนะเข้าไปใน 2022 นะครับอย่าประมาท นะครับแล้วก็ sentiment ก็คือแรงขับเคลื่อนจากพฤติกรรมมนุษย์นะครับยามที่มันเกิดความไร้เสถียรภาพความแตกตื่นนะมันจะเกิดความวุ่นวายนะขึ้นได้นะครับ มันผมถึงเตือนให้ทุกท่านนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเตรียมทางด้านกายภาพนะต้องเตรียมเรื่องของจิตใจด้วยนะครับกำลังใจที่เข้มแข็งเท่านั้นนะครับที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหาในวิกฤตอนาคตได้นะถ้ามันเกิดขึ้นตามที่ผมคาดการณ์นะ จะเกิด Great Reset อะไรเนี่ยนะครับในช่วงทศวรรษเนี้ย เราจะมองเห็นว่าเหตุการณ์นะทางเศรษฐกิจการเงินที่ผ่านมาในอดีตนะตั้งแต่ปี 2000 นะวิกฤต .com หรือว่าในปี 2008 วิกฤตซับไพรม์ในสหรัฐเนี่ยจะเป็นเรื่องของเล่นไปเลยนะเพราะว่าครั้งนี้ มันจะเป็นของจริงนะและเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วผมเชื่อว่าคนกลุ่มน้อยเท่านั้นนะที่ได้เตรียมตัวพร้อม คนส่วนใหญ่นะครับอาจจะถูกผลกระทบนะเข้าอย่างจังนั่นเอง นะผมเตือนไว้แล้วนะครับว่าหา safe zone นะที่ปลอดภัยแล้วกันนะครับในขณะที่จะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงิน นะการคลังนะของประเทศต่างๆนะแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงนะที่กำลังเข้ามานะในปีหน้านะครับก็ต้องหา safe zone นะฮะ safe zone คืออะไรก็บอกไปแล้วนะกระจายทรัพย์สินทั้งหลายให้ดีนะครับให้มี safe haven หลุมหลบภัยด้วยนะแล้วก็สำคัญต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งด้วยนะเพราะว่า เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนนะ ถ้าเราคิดว่าในปี 2000 2007 2008 เนี่ยคือมันแย่แล้วนะรอบนี้นะผมมองว่า มันจะ คือของจริงอะนะรอบนี้คือของจริงนะในช่วงประมาณ 2-3 ปีเนี่ยนะครับ 2021 2022 2023 เนี่ยนะครับนะจะเป็นของจริงก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะกำลังใจที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในวิกฤตอนาคตนะที่ผมมองเห็นนะครับ ก็คิดว่าเตรียมตัวดีกว่าไม่เตรียมตัวแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์เสกนะครับ 5.0 เป็นกลุ่มปิดในการพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเข้มข้น อย่างมีอิสระเสรีภาพอย่างเต็มที่นะครับก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายโดยการส่งรายละเอียดนะครับชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับในอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com ก็เป็นกลุ่มปิดที่พูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันชื่อ Wood Meeting นะคุยกันในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะเป็นประจำนะเว้นแต่ว่าบางทีมีวันหยุดนะไม่ว่างอะไรก็ว่าไปแต่ธรรมดาจะคุยประจำในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะโดยผมจะนำ ไอตัวอีเมลของนั้นนะสมัครเข้าอีเมลกลุ่มแล้วจะส่ง Meeting ID กับ Meeting Password นะไปให้ท่านนะก่อนการประชุม 15 นาทีนั่นเอง และสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะครับพันธกิจเป้าหมาย ให้ความรู้เป็นวิทยาทานธรรมทานนะครับก็สามารถนะครับสนับสนุนได้ตามบัญชีนะครับหรือเพียงแค่กดดูกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับก็สามารถร่วมพันธกิจกับผมได้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ